บทที่ สอง เสียงเรียกจากฟากฟ้าและการแลกเปลี่ยนครั้งแรก ห่างไกลออกไปหลายพันปีแสงในมิติเวลาที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง บนดาวเคราะห์ที่ถูกเรียกว่า โลก ในยุคที่เวทมนต์และคมดาบยังคงเป็นใหญ่เด็กหนุ่มกำพร้านามว่า ไคกำลังคุ้ยหาของป่าเพื่อประทังชีวิตในป่าทึบใกล้หมู่บ้านชายขอบที่ยากจนของเขาทันใดนั้นเองเสียงกัมปนาทก็ดังสนั่นหวั่นไหวพร้อมกับลำแสงเพลิงที่พุ่งแหวกม่านฟ้าตกลงมากระแทกพื้นป่าไม่ไกลจากที่ที่เขายืนอยู่ ด้วยความหวาดกลัวระคนสงสัยไคค่อยๆย่องเข้าไปดูที่ใจกลางหลุมอุกกาบาตที่ยังร้อนระอุเขาเห็นหินสีดำสนิทที่แตกร้าวออกเผยให้เห็นวัตถุโลหะสีเงินยวงที่ส่องประกายอ่อนๆอยู่ภายในมันคือกำไลข้อมือที่มีลวดลายสลักสลาแปลกตาอย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ด้วยความเผลอไผลเขาหยิบมันขึ้นมาและสวมมันเข้ากับข้อมือของตนเอง วินาทีนั้นเองกำไลก็สว่างวาบขึ้นมันหดตัวรัดเข้ากับข้อมือของไคอย่างพอดิบพอดีจนแนบสนิทเป็นเนื้อเดียวเขารู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างก่อนที่ทุกอย่างจะกลับสู่ภาวะปกติไคพยายามดึงมันออกแต่ก็ไร้ผลกำไลได้ผูกมัดกับเขาอย่างสมบูรณ์แล้ว ในเวลาเดียวกันนั้นเองบนดาวเอรีเดียหน้าจอหนึ่งในเครือข่าย เอ็กโซเวิร์ส ที่เคยดำมืดก็สว่างขึ้นพร้อมกับแสดงภาพมุมมองของป่าไม้อันเขียวชอุ่มชาวเอรีเดียที่เฝ้ารออยู่ต่างส่งเสียงฮือฮาการเชื่อมต่อครั้งแรกได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ไคผู้ไม่รู้เรื่องราวใดๆเดินทางกลับกระท่อมของเขาด้วยความสับสนเขาใช้ชีวิตต่อไปตามปกติโดยมีกำไลปริศนาเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายในขณะที่บนดาวเอรีเดียไลราหญิงสาวผู้สูงศักดิ์กำลังจ้องมองภาพชีวิตของไคผ่านหน้าจอของเธอด้วยความเบื่อหน่ายมันก็แค่ป่าไม้และกระท่อมโทรมๆจนกระทั่งวันหนึ่งขณะที่ไคกำลังหาอาหารเย็นเขาก็ได้พบกับเห็ดราตรีซึ่งเป็นเห็ดที่สามารถเรืองแสงสีฟ้าอ่อนๆได้ในที่มืดสำหรับไคมันเป็นเพียงอาหารค่ำธรรมดาธรรมดา แต่สำหรับไลราและชาวเอรีเดียอีกหลายร้อยคนที่กำลังรับชมอยู่พวกเขาไม่เคยเห็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถผลิตแสงได้ด้วยตัวเองเช่นนี้มาก่อนดวงตาของไลราเบิกกว้างด้วยความตื่นเต้นเธอรีบกดปุ่มร้องขอการสแกนทันที บนข้อมือของไคกำไลได้สั่นเบาๆพร้อมกับมีสัญลักษณ์รูปลูกศรที่เรียบง่ายปรากฏขึ้นบนผิวของมันชี้ไปยังเห็ดราตรีที่อยู่ในมือของเขาไคสะดุ้งด้วยความตกใจเขาไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรแต่ก็ทำตามสัญชาตญาณโดยการจ้องมองไปที่เห็ดและยกกำไลเข้าไปใกล้ๆลำแสงสีฟ้าบางๆได้ยิงออกมาจากกำไลและสแกนไปทั่วดอกเห็ดณหน้าจอของไลราข้อมูลปรากฏขึ้นเชื้อราชีวภาพสามารถเรืองแสงได้ไม่เป็นพิษสามารถบริโภคได้เธอยิ้มกว้างอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนี่คือสิ่งที่เธอตาหาเธอไม่ลังเลที่จะยื่นข้อเสนอแลกเปลี่ยนทันที บนกำไลของไคสัญลักษณ์ลูกศรได้หายไปและปรากฏเป็นภาพใหม่ขึ้นมาแทนที่ภาพเห็ดราตรีภาพเหรียญทองคำ เอ็กซ์ หนึ่ง ไคเบิกตากว้างเขาไม่เคยมีเหรียญทองคำเป็นของตัวเองมาก่อนในชีวิตเพียงแค่แลกกับเห็ดธรรมดาธรรมดาดอกหนึ่งเนี่ยนะเขาลองใช้ความคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจแตะไปที่เครื่องหมายยอมรับที่ปรากฏขึ้นข้างๆภาพเหรียญทอง ทันใดนั้นเองเห็ดราตรีในมือของเขาก็สลายกลายเป็นละอองแสงสีฟ้าแล้วหายวับไปและในตำแหน่งเดียวกันนั้นเองเหรียญทองคำแท้ที่ส่องประกายแวววาวก็ได้ปรากฏขึ้นมาในมือของเขาอย่างไร้ที่มา ไคยืนตะลึงงันเขากำเหรียญทองคำอันเย็นเฉียบไว้แน่นชีวิตของเขากำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลและนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการแลกเปลี่ยนที่จะสะเทือนไปทั่วทั้งจักรวาล